ชั่วโมง คุณครูให้พวกเราเรียนแค่วันละหนึ่งชั่วโมง โดยวิธีการดูจาก YouTube อ่าในช่องของครูเองรวมตั้งแต่ภาคที่หนึ่งถึงภาคที่สิบสองวันนี้ก็ครบภาคที่สิบสองวันพรุ่งนี้เราก็จะสอบ แล้วก็ ก่อนอื่นเลย ในวิดีโอนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ ยูโรพลตกรศรีอ่อน ซึ่งเป็นคนแรกนะครับที่ส่งงานครบ คนแรกส่งงานครบครับ นี่นะรางวัลนะครับอ่าคนแรกที่ส่งงานครบมีรางวัลให้นะครับอ่า มืออื่นจะสิบอกเด้รางวัล คืออะไรต้องเรียน วันละ สามคนสี่คนห้าคนกันแล้วแต่ จะเจาะจงเอามาเฉพาะคนที่ส่งงานกับปิดกับปอยกับที่ไม่ส่งงานนะครับ เข้าใจบ่นี่ จะรอดูพรุ่งนี้จะส่งงานครบไหมแต่ถ้าไม่ส่ง คุณครูบอกไว้เลยคุณครูจะนัดมาเรียน เหมือนที่คุณครูบอกนั่นแหละ เพราะว่าทำให้พวกเรามีพฤติกรรมที่ ตัดเลยถ้าเกินห้านาที เพราะทำให้พวกเราเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ นะ ครูบ่อยากให้เด็กคณิตศาสตร์อย่างเดียวเด้เอาแต่ความรู้อย่างเดียวบ่เอา จะต้องได้ ความเป็นคนด้วย ตอบเลย สวัสดีครับผม สวัสดีในวันที่ไม่ใช่วันพระ ครับผมแต่จะใส่ชุดขาวนะครับผมถือศีลกินเนื้อย่างกับผมอ่า จัดมาเมื่อกี้กินสองคนสามกิโล กินไม่หมดนะครับผมมันเยอะเกินไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมคุณครูจะมาสอนเรื่อง การเปรียบเทียบทศนิยม เป็นยังไงมายังไง เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ส่วนคลิปวิดีโอที่ผ่านมาก็คือทบทวนการบวกและการลบทศนิยมตั้งแต่ชั้นประถมคุณครูทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งใครที่ยังตามไม่ทันนะครับผมรีบๆกลับไปดูใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาโทรโทรมาไลน์มาถามนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปเรียนกันครับ ก่อนที่จะไปเปรียบเทียบทศนิยมนะครับเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนความรู้เดิมตั้งแต่ชั้นประถมก่อนนะครับ เทคนิคง่ายๆในชั้นประถมที่เราเรียนมานะครับเราบอกว่าเปรียบเทียบจากหลักทางซ้ายไปขวา ให้เราดูจากหลักทางซ้ายไปทางขวาดูตัวอย่างนะครับ สี่สิบห้าจุดหก กับ สี่สิบหกจุดหก ให้ดูจากหลักทางซ้าย ซ้ายสุด
ต่อไปฝั่งซ้ายมือเราล่ะม้วนกระจกม้วนเลขศูนย์เป็นกระจกสะท้อน ศูนย์ถัดมาทางซ้ายก็จะเป็นลบ หนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้ายิ่งลบมากยิ่งมีค่าน้อย พูดง่ายๆยิ่งอยู่ทาง ซ้ายยิ่งอยู่ทางซ้ายมากเท่าไหร่นะ ยิ่งมีค่าน้อยอ่าเส้นจำนวนเป็นการเรียงจำนวนมาแล้วฝั่งซ้ายสุดเนี่ยน้อยยิ่ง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 ต่อไปไกลเท่าไหร่ยิ่งค่าน้อยฝั่งนี้ก็ยิ่งต่อไปเท่าไหร่ยิ่งมีค่ามากส่วนตัวที่ตรงกลางคือเลขศูนย์อันนี้เป็นจำนวนเต็มและไอ้ทศนิยมมันอยู่ตรงไหนของเส้นจำนวนอ่า ระหว่างศูนย์กับหนึ่งครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งก็ศูนย์จุดห้าใช่ไหมศูนย์จุดห้าต่อมาก็เป็นหนึ่งระหว่างหนึ่งกับสองเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งจุดห้าอ่านี่มันจะอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็สองจุดห้าสามจุดห้านะมันจะแฝงอยู่ทศนิยม ถ้ามาฝั่งนี้เหมือนกันเลยเรียงมาเลยอันนี้ศูนย์จุดห้าสะท้อนมาอันนี้ศูนย์สะท้อนมา ก็จะกลายเป็นลบศูนย์จุดห้า
สวัสดีครับผม วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับผมของเรื่อง ทศนิยม สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็เราก็จะสอบนะครับ วันนี้ก็จะมาเตือนพวกเราก่อนอันนี้คุณครูจะพูดช้าๆนะเพื่อให้พวกเราเข้าใจ เราเรียนตั้งแต่เรียนออนไลน์มานี้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สามแล้ว รวมทั้งหมดนี่ สิบสอง สิบ สิบสอง ชั่วโมง คุณครูให้พวกเราเรียนแค่วันละหนึ่งชั่วโมงโดยวิธีการดูจาก YouTube อ่าในช่องของครูเองรวมตั้งแต่ภาคที่หนึ่งถึงภาคที่สิบสองวันนี้ก็ครบภาคที่สิบสองวันพรุ่งนี้เราก็จะสอบ แล้วก็ ก่อนอื่นเลย ในวิดีโอนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ ยูโรพลกรศรีอ่อน ซึ่งเป็นคนแรกนะครับที่ส่งงานครบ คนแรกส่งงานครบครับ นี่นะรางวัลนะครับอ่าคนแรกที่ส่งงานครบมีรางวัลให้นะครับอ่า มืออื่นจะสิบอกเด้รางวัล คืออะไร แล้วก็ อันที่สอง คนที่จะได้คะแนนสูงสุดเดี๋ยวคุณครูจะเอาคะแนนเก็บทั้งหมดเลยทั้งสิบสองภาค แล้วก็ไปรวมกับคะแนนสอบในวันพรุ่งนี้ ใครที่ได้สูงที่สุดนะครับพรุ่งนี้จะตัดสิน ในเวลา สองทุ่มก็ได้เอาเรียนเรียนให้เผื่อบางคนไปไปทงไปทาไปหายไปหน้า ตามมาเก็บงาน พรุ่งนี้สองทุ่ม ตัดสินเลยใครได้คะแนนรวมเท่าไหร่นะคนนั้นก็จะได้รับรางวัล แล้วก็รางวัลที่สามลายมือสวยขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง อันนี้คุณครูอุบอิบไว้ก่อนพรุ่งนี้ก็จะประกาศพร้อมกันในเวลาสองทุ่มแล้วก็จะส่ง ผลงานของคนที่ลายมือสวยขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงให้ชมนะครับ ว่าป๊าดเขาเห็นจังไหนเขาคือได้รางวัลว่าแม่นเดี๋ยวขวางอีหยัง เอ้ยจะไกลอีหยังว่าเคลียร์ใส่สมุดทรงกับมี เดี๋ยวครับ จากที่คุณครู สอนพวกเรามาตั้งแต่ภาคที่หนึ่งถึงภาคที่สิบสอง แล้วก็คุณครูก็สังเกตเห็นพฤติกรรม หลายๆอย่าง หนึ่ง มันทำให้พวกเราเป็นคนมักง่ายขึ้น เขียนมามุนลุยปุ้ยปากกาแดงบ่ขีดกับหลายคนอ่า ส่งงานกับปิดกับปล่อยส่งเนี่ยบ่ส่งเนี่ยนั่น ทำให้พวกเราเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ รู้ทั้งรู้ว่าตอนเช้าจะต้องเรียนคณิตศาสตร์ ตอนบ่ายเรียน วิทยาศาสตร์ บางวันก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษมาเพิ่มด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องมีความรับผิดชอบทำงานวันต่อวันให้เรียบร้อย นะ แล้วทีนี้ ก็มีหลายคนเลยที่ไม่ส่งมาไม่ส่งงานมา คุณครูก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา คุณครูอยู่ในเมียงนะ คุณครูบอกเลยอยู่ในเมียงนี่คนหลายทั้งตลาดทั้งไปนู่นไปนี่จักไปสิติดโควิดกับว่าจัก ถ้าพวกเราเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบแบบนี้คุณครูจะให้พวกเรามาเรียนที่โรงเรียน วันละ สามคนสี่คนห้าคนก็แล้วแต่ จะเจาะจงเอามาเฉพาะคนที่ส่งงานกับปิดกับปอยกับที่ไม่ส่งงานนะครับ เข้าใจบ่นี่ จะรอดูพรุ่งนี้จะส่งงานครบไหมแต่ถ้าไม่ส่ง คุณครูบอกไว้เลยคุณครูจะนัดมาเรียน เหมือนที่คุณครูบอกนั่นแหละ เพราะว่าทำให้พวกเรามีพฤติกรรมที่ ตัดเลยถ้าเกินห้านาที เพราะทำให้พวกเราเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ นะ ครูบ่อยากให้เด็กคณิตศาสตร์อย่างเดียวเด้เอาแต่ความรู้อย่างเดียวบ่เอา จะต้องได้ ความเป็นคนด้วย ตอบเลย สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูจะ มาสอนเรื่อง การบวกทศนิยมเป็นการทบทวนความรู้เบื้องต้นตั้งแต่ชั้น ประถมนะครับผม พวกเราขึ้นม หนึ่งมาแล้วเดี๋ยวก็จะมี advance ขึ้นไปอีกแต่ว่าเดี๋ยวคุณครูทบทวนอันเก่าให้ก่อน วันนี้ครูพาพวกเราไปทบทวนที่ทะเลเห็นบ่ทะเล เอาบ่เห็นบ่เห็นเออนี่ไงพาไปทะเลเอากลับหัวกลับหางกล้องมันกลับนะมันก็เลย อ่าให้เข้าใจว่าตอนนี้เราอยู่ที่ทะเล ทำไมต้องทำแบบนี้เพราะว่าช่วงโควิดเราไปทะเลไม่ได้นะเออ ครับ เดี๋ยวพาไปดู การบวกก่อนการบวกทศนิยมเป็นยังไง
การบวกทศนิยมนะครับผม วิธีการบวกคุณครูจะบอกง่ายๆเลยก็คือ ต้องตั้ง หลักให้ตรงกัน แต่ครูจะมักใช้คำคำหนึ่งครับผม ใส่เป็นหัวใจไว้เลย ตั้ง หลัก ตรงกัน หรืออีกอย่างหนึ่ง ตั้ง จุด ตรงกัน เป็นยังไง สมมุติว่าเราจะบวก สี่สิบห้าจุดหก บวก หกจุด สาม แล้วก็ตั้งเลย สี่สิบห้าจุด หก บวกกับคราวนี้ ตั้งหลักให้ตรงกัน อันนี้ หก อยู่ในหลักส่วน สิบ สาม อยู่ในหลักส่วน สิบ เราก็ตั้งหลักส่วน สิบ ให้ตรงกัน จุด ต่อไป ห้า อยู่ในหลักหน่วย หก อยู่ในหลักหน่วย ตรงกัน อันนี้ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสี แดง แล้วก็ บวกปกติเลย หก บวก สาม เป็น เก้า หก บวก ห้า เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง สี่ บวก หนึ่ง เป็น ห้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอบ ห้าร้อย เอ้า ขออภัย อย่าลืมเติม จุดตรงนี้ ห้าสิบเอ็ด จุด เก้า โอเคนะครับ อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสี นี่คุณครูขีดให้ดูนะครับผม ให้นักเรียนขีดแบบนี้นะ ตรงนี้สีแดงหนึ่งเส้น ตรงนี้สีแดงจำนวนสองเส้น วิธีทำกับคำตอบก็ขีดด้วยปากกาสีแดงจำนวนสองเส้นนะครับ อันนี้คุณครูพิมพ์มาก็เลยเป็นสีดำต้องขออภัยด้วย ต่อไปลองมาดูข้ออื่นดูบ้าง เจ็ดจุดห้าหก บวกกับ สี่จุดหนึ่งสอง เมื่อกี้เราใช้วิธีการตั้งหลักให้ตรงกัน คราวนี้ลองถ้าตั้งจุดให้ตรงกันล่ะ ก็ใส่ไปเลย ไอ้จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้จุดเราก็ตั้งให้มันตรงกัน ถ้าจุดตรงกันแล้วปุ๊บตัวเลขก็ใส่ลงมาเลย มันจะหลักตรงกันเองโดยอัตโนมัติเลยทีนี้ อันนี้ก็บวกปกติเลย ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ใส่จุดตรงกันไว้นะ อันนี้คำตอบใส่จุดตรงกันไว้ หกบวกสองเป็น แปด ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เจ็ดบวก สี่เป็น สิบเอ็ด เรียบร้อยครับ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสี ผมขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงแล้วก็ตอบเป็นเลขไทย สิบเอ็ด จุด หก แปด โอเค ต่อไปทีนี้ ดูข้อนี้ ห้าสิบหกจุดสี่ห้า ตั้งจุดให้ตรงกันหรือตั้งหลักให้ตรงกัน เติมจุดไว้ก่อน จะได้ไม่เคลื่อน ห้าอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งใส่ไปเลยถ้าใส่จุดแล้วอันนี้เป็น ศูนย์อ้าว อันนี้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งอันนี้มีเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่งที่สองไม่มี ไม่มีเราจะทำยังไงกรณีนี้เราก็เติมศูนย์ อันนี้เป็นสองตำแหน่งเหมือนกัน พูดง่ายๆอันนึงมีหลักพันอันนึงไม่มีหลักพันแล้วก็เติมหลักพันเป็นศูนย์ ทีนี้บวกกัน ห้าบวกศูนย์ได้ห้า สี่ ห้า เก้า จุดตรงกลางหรือว่าหลักตรงกลาง หกบวกศูนย์ได้หกนี่ก็ห้าตอบ ห้าสิบหก จุด เก้า ห้า โอเค เส้นใต้ด้วยปากกาสีทศนิยมภาคหนึ่ง การบวกทศนิยมมีทั้งหมด สิบสองข้อนะครับผมอันนี้ นี่ข้อคี่นะ อันนี้เป็นข้อคู่โอเคนะครับให้ทำใส่สมุด
บ้างครับผม การทบทวนเรื่องการบวกทศนิยมยังไงนักเรียนก็ลองไปทำแบบทดสอบดูนะครับผมทำไม่ได้ไม่เข้าใจยังไงงงอลองรีกลับไปดูนะครับผมว่าจะเข้าใจเพิ่มเติมหรือไม่หรือว่ายังไงก็ถ้าไม่เข้าใจจริงๆอีกก็แชทมาถามทักมาถามไลน์มาเฟซมาหรือจะโทรมาก็ได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมส่งงานกันเด้อ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดชม วิดีโอการสอนในเรื่องต่อไปโอเคนะครับผม สวัสดีครับผมทุกๆคน คลิปนี้นะครับผม ผมไปรู้ความลับมาแล้ว ภาพที่อยู่บนไอ้ที่อยู่ติดอยู่บอร์ดหลังโต๊ะคุณครูธีระชัยนะ คุณครูแกบอกว่าให้นั่ง time machine กลับไปถามพีทาโกรัสในยุคสมัยกรีก ผมไปมาแล้วครับผม ได้ อะไรมาบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง
หลังจากที่ได้ไปพบกับพีทาโกรัสมานะครับผมพีทาโกรัสก็ได้บอกความลับมา แกบอกว่าในสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ถอดออกมาได้หนึ่งตัวก็จะเหลือ m เพียงตัวเดียวยี่สิบ ห้าก็คือห้าคูณกับห้า สองตัวถอดออกมาได้หนึ่งตัวก็จะถอดออกมาได้เป็น ห้า โอเคนะครับผม อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะ เพื่อนเพื่อนลองหาความยาวของด้าน หัวใจให้หน่อยครับผม โอ้โห มีของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากในแต่ละรูปที่กำหนด มีอยู่สี่รูปนะครับ ให้พวกเราช่วยหาความยาวซิไอหัวใจเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ด้านหัวใจเนี่ยวิธีการทำ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับผม นี่ไง ก็เพียงแค่เปลี่ยนเป็น C เป็นหัวใจครับ A ก็คือด้านสั้น B ก็คือด้านยาว คำนวณมาแบบนี้เลยนะ พอมาถึงตรงนี้ใครอยากชอบฝั่งนี้ก็ทำใครอยากใส่รูทก็ใส่ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ เรื่องอะไร เดี๋ยวจะได้รู้กัน
สวัสดีครับผม รู้จักว่านี่วะ ใครชื่อว่าจังใด ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมกับผมมีชื่อว่าปีทาโกรัส แต่ว่าอีพอนี่มักเอิ้นว่า บักหัวปี หมู่นี่มักเอิ้นว่ากะหล่ำปี แต่ว่าอีเมียข่อยนี่เอิ้น แปลกกว่าหมู่บักอับปีว่าซั่น โอ้มื้อนี้นะครับ นัดกับหมู่ไว้ อ่าผมอยู่มสอง นัดกับบักกัน นัด ทางบ้านน้องทุ่งมนไว้ เลิกโรงเรียนแล้วมันบอกว่าผมถ่ายอยู่โรงเรียนว่าซั่น มันสิพาไปจีบผู้สาวทางบ้านน้อย มันก็นัดกับผู้สาวไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็ถามมันโดนเติบแล้วมันก็บ่มาจักเที่ย ถ่ายแล้วถ่ายอีกตอนนี้นี่ ผมถ่ายอยู่กับคุณครู คงค่า ไปพอกันอยู่เฮียนครับ เอาจะเขย่ากล้องทำไมครับผมสามสิบกิโลผ่านไปไวเหมือนโกหกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดู อ่านรูปภาพอยู่หลังตัวคู่ที่ได้ใช้ได้นะครับผมมันเป็นจังไง
ผมรูปที่เห็นอยู่หลังตัวคู่ที่ได้ใช้นะครับผมมันจะเป็นรูป อ่าถ้าสังเกตมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉากเพราะว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของมุมฉากมุมฉากก็จะมีขนาดเก้าสิบองศา อ่าอีกสองฝั่งก็จะเป็นมุมแหลมแล้วก็มันมีตัวเลขตัวเลขมันจะเขียนว่าไอ้ตรงนี้ก็คือ
สามตรงนี้ก็คือสี่ตรงนี้ก็คือห้านั่นมันก็คือตรงนี้ยาวสามหน่วยตรงนี้ยาวสี่หน่วยตรงนี้ยาวห้าหน่วยแล้วทีนี้อ่าในภาพมันจะ วาดภาพออกมามันจะเป็นถ้าวาดออกมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยด้าน ด้านตรงนี้ยาวห้าหน่วยอ่ะวาดให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้ก็จะยาวห้าหน่วยวาดออกมาปุ๊บปุ๊บตรงนี้ก็จะยาวห้าหน่วยตรงนี้ก็จะยาวห้าหน่วยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะถ้าตรงนี้วาดออกมายาวห้าหน่วย ปุ๊บอ่ะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็ยาวสามหน่วย อันนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมจัตุรัสแล้วทีนี้มันจะมีอ่ะข้อความที่อยู่ตรงกลางบอกว่า สามยกกำลังสองห้ายกกำลังสอง อ่าแล้วก็สี่ยกกำลังสองถ้าเราสังเกตดูพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่าเขียนย่อทอทอ จอจาน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีขนาดเท่ากับ ด้าน คูณด้าน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งมันก็คือด้านยกกำลังสอง นั่นก็คืออันนี้ด้านมันยาวห้ามันก็คือห้ายกกำลังสองได้เท่ากับ ยี่สิบห้า อันนี้ก็ด้านยกกำลังสองก็ได้สิบหก อันนี้ก็ด้านยกกำลังสอง ก็คือสามคูณสามเป็นเก้า และทีนี้สังเกตว่าอันนี้พื้นที่เท่ากับเก้าอันนี้พื้นที่เท่ากับสิบหกเก้าตารางหน่วยสิบหกตารางหน่วยยี่สิบห้าตารางหน่วยที่ที่มองไปแล้วสังเกตเห็นเลยถ้าลองเอาพื้นที่ตรงนี้นะลูกเล็กๆเก้ามาบวกกับสิบหกมันเท่ากับยี่สิบห้า เออแปลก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 มากเลย อ่ะพูดง่ายๆ พื้นที่ให้ตรงนี้เป็นรูปที่หนึ่งรูปที่สองอันนี้เป็นรูปที่ สาม พื้นที่รูปที่หนึ่งบวกกับพื้นที่รูปที่ พื้นที่รูปที่สองจะเท่ากับพื้นที่ของรูปที่สาม นั่นก็คือรูปที่หนึ่งก็คือเก้าบวกกับรูปที่สองก็คือสิบหกก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปที่สามก็คือยี่สิบห้า มันแปลกแปลกมากเลย แต่
ต้องลองดูเนาะต้องลองดู
อ่า เอากล้องกระหมุนได้เด้อบัด ถ้าเพื่อนๆนะครับผมสงสัยมีคำถามอันใดนะครับผม อัน ส่งไลน์ส่ง Facebook มาหามาถามเบิ่งก็ได้นะครับผม หรือที่แบบง่ายที่สุดนะครับผม ลีลีลีกลับไปดูใหม่นะครับผม หรือจะดีลีกลับไปดูบางช่องบางตอนนะครับผม และสุดท้ายนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆเพิ่นเนี่ยไปจำเขามาบ่มีรายได้ดอกว่า เพราะว่าบ่ทันได้สมัครเฮ็ดบ่ทันเป็น โอเคนะครับผม
สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สองอ่าวันนี้กำลังจะกลับบ้านนะครับผมพอดีผ่านทางกลับบ้านมีหลายโค้งมากเลยอ่าก็เลยแบบไปเจอป้ายเนี่ยนี่นี่เห็นไหมเขาเรียกว่าป้ายอะไรรู้จักไหมอ่าอันนี้เป็นป้ายบอกข้างหน้าทางโค้งทางโค้งรู้จักไหมถ้าคุณไม่โค้งตรงไปเลยรับรองแหกโค้งแน่นอน มีปัญหาอะไรมองเห็นป้ายนี้ผ่านมาตลอดทางเลยมันเห็นหลายป้ายมากเลยเนี่ยออกจากโรงเรียนมาเนี่ยยังไม่ถึงบ้านเลยเจอมาหลายโค้งก็เลยมีความสงสัย สงสัยอะไร สงสัยว่าไอ้เนี่ยมุมตรงนี้เนี่ยมันกี่องศา ด้วยความสงสัยตรงนี้นะไม่ต้องห่วงมากับคุณครูคณิตศาสตร์อุปกรณ์ครบ นี่ครับผมเราเรียกมันว่า ไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมเอาไว้วัด วัดมุมกี่องศาอ่าคุณครูก็จะลองวัดดูนะครับ เห็นไหมอย่างวิธีการวัดปั๊บวัดตรงอ่านี่ตรงแล้วนะ ได้มุมขนาดเก้าสิบองศามุมเก้าสิบองศาแสดงว่าเป็นมุมอะไรครับ มุมฉากอ่ามุมเก้าสิบองศามุมฉาก สงสัยมากเลยอ่ามุมตรงนี้นะเก้าสิบองศา นี่ป้ายเนี่ยมุมตรงนี้เก้าสิบองศาสงสัยอีกละ ไอ้นี่เนี่ยนี่เนี่ยสันตรงนี้มันจะยาวเท่าไหร่นะเนี่ย นี่นะสันตรงนี้นะกับตรงนี้นะมันจะยาวเท่ากันไหม ตลับเมตรก็มีอ่าก็เลยมาลองวัดดู มองเห็นไหม นี่วัดดูแล้วนะครับเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ได้หกสิบเอ็ดเซนติเมตร ฝั่งนี้ก็จะวัดดูอีก ได้มาเหมือนกันหกสิบเอ็ดเซนติเมตร หลังจากที่ครูวัด ไปเมื่อกี้จำได้ไหมมีอะไรบ้างเม็ดสี่เหลี่ยม ตรงนี้เก้าสิบองศาเป็นมุมฉากด้านตรงนี้ยาวหกสิบเอ็ดเซนติเมตรด้านตรงนี้ยาวหกสิบเอ็ดเซนติเมตร ถามว่าอ้าวมีคำถามอีก จากด้านบนเห็นไหมคุณครูบอกจากด้านบนลงจนมาถึงเนี่ยมุมเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ย ผ่าศูนย์กลางเลยเนี่ยจากด้านบนลงมาถึงเนี่ยนิ้วคุณครูชี้เห็นไหมนี่ตลับเมตรเกาะด้านบนลงมาถึงตรงนิ้วคุณครูชี้ตรงนี้อ่าถามว่ายาวกี่เซนติเมตร อ่าลองหาคำตอบนะครับแล้วก็ส่งด้วยนะ อ่าช็อตที่สองนะครับผมยังบ่ฮอดบ้านอีกอ่าขับรถผ่านมาพอดีมาเจอเห็นไหมเนี่ยอ่าเป็นสวนไร่ธรรมชาตินะครับอ่าเป็นปลูกพืชพันธุ์ยังไงพูดหลายแนวอยู่ปลูกเสร็จแล้วเอามาขายนี่ข้างหน้าแต่เนื่องด้วยเวลาที่มันค่ำแล้วก็เลยเก็บร้านแล้วมองมาเห็นนี่ตรงนี้พอดีเห็นมุมนี้ไหมเนี่ยมองเห็นหลังคามุมนี้ไหม สงสัยอีกแล้ว ไม่ได้สงสัยยังก็ดีขนาดนี้เนาะแต่ว่าก็สงสัยไอ้จั่วเห็นจั่วไหมจั่วด้านบนเนี่ยมันจะกี่องศา อ่า ขาวๆเด้อเพราะว่ามันบ่ค่อยอันนี้ปานใด อ่าเท่าไหร่ล่ะ ร้อยสองร้อยนี่ละอ่าแต่ว่าให้เราสมมติ เข้าใจคำว่าสมมติบ่ครับ สมมติ สมมติว่า ตรงเนี้ยนี่นี่ตรงนี้ เก้าสิบองศามุมตรงนี้นะมุมจอตรงนี้สมมติว่ามีขนาดเก้าสิบองศา ทีนี้ เห็นไหมเนี่ยประเด็นยังกับภาษาบ้านๆเพิ่งหมายเงี้ย เออแล้วข้างหน้าเนี่ยมันลงมามันเท่าไหร่เนี่ยวัดเบิ่งอีกแล้วเนี่ย วัดจากมุมตรงนี้นะมุมตรงนั้นเนี่ยที่เราวัดได้ขนาดเก้าสิบองศาวัดลงมาตรงนี้ ได้ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนี่นี่เพิ่งหมายเงี้ยแน่คุณจากมุมเก้าสิบองศาเราก่อลงมาได้หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร อ้าวแล้วด้านหลังอ่ะนั่นที่เพิ่นมุงเถิบลงไปนั่น มันจะขนาดความยาวเท่าไหร่ วัดอีกแล้ว เห็นปะมุมท้ายสุดเลย ทางฟ้าไปดูเถอะ อ้าวดึงมาเออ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  อ่ะมองเห็นไหมจากข้างล่างมาจนถึงมุมมุมตรงนี้เก้าสิบองศา ความยาวมัน สองร้อยสองร้อยสี่สิบเซนติเมตร มองเห็นไหมครับ อ้าวทวนนี้เมื่อกี้ว่าอะไรไปบ้าง ลืมเบิด มุมตรงนี้นี่มุมตัวตรงนี้นะ ขนาดสมมติ เก้าสิบองศาหรือเป็นมุมฉาก นี่ วัดจากมุมฉากลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอย่างนี้ตรงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร จากมุมตรงนี้นี่นี่นี่เถิบลงไปข้างหลังเนี่ยบัดนี้อันนี้นี่มุมเก้าสิบองศาลงไปข้างหลังปึ๊บปึ๊บปึ๊บจนมาสุดหลังคาปั๊บ นี่ลืมละสองร้อยสี่สิบเซนติเมตร แต่ถ้าเรามองภาพตรงๆเห็นไหมอันนี้คือหน้ากว้างหน้ากว้างของมันนะ ถามว่า ถ้าฝนตกลงมาในแนวดิ่ง ฝนตกลงในแนวดิ่งเข้าใจไหมครับแต่ฝนตกลงมาซื่อๆนี่แหละตกลงในแนวดิ่งเราตกตั้งฉากกับพื้นโดยที่ไม่มีลมพัดถ้าลมพัดมันจะดิ่งนะครับมันก็จะสไลด์ไปด้านข้างไปทางนั้นทางนี้ไปไปไปมาแต่นี่ตกลงมาตรงๆนะ เนี่ยถ้าฝนตกลงมาตรงๆถามว่า ไอ้หลังคาตรงเนี้ย จะสามารถ เป็นโฮมสามารถกันฝนได้ในความกว้างความกว้างตรงนี้นะนี่นี่จากมุมนี้ความกว้างที่จะบังฝนได้เนี่ย จะได้ความกว้างกี่เซนติเมตรหรือจะตอบเป็นเมตรก็ได้นะครับ และสุดท้าย ใบ้ให้สองคำถามที่ผ่านมาความรู้ที่พวกเราจะได้นำไปใช้ เรียนมาแล้ว นั่งฮอดท่าน ขึ้นไปถามความรู้ที่ถามก็คือทฤษฎีพีทาโกรัส ลองเบิ่งสองข้อ
ศาลปู่คำคู่บ้าน
หลวงปู่ยานคือมิ่งขวัญ
น้องพนางงามตา
ปวงประชาสามัคคี
บุญประเพณีม่วนซื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง
เรื่องค่าของกระป๋องวิเศษ
กับผมเด็กชายสัตวัฒน์มาจุฬา
ดิฉันเด็กหญิงบุษกรแก้ววังปา
ดิฉันเด็กหญิงเปรมฤทัยสุดามาศพวกเรามาจากโรงเรียนบ้านขามป้อมชานบึงโพทองสำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์แปดสิบหกค่ะ
ที่มาของโครงงานพวกเราของกลุ่มเรา เนื่องด้วยในโรงเรียนและชุมชนมีการบริโภคดื่มน้ำที่เป็นกระป๋อง ซึ่งเมื่อดื่มไปแล้วทำให้เกิดขยะ กลุ่มของเราจึงเกิดแนวคิดที่จะนำขยะมาทำให้เกิดประโยชน์ โดยได้แรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้ให้แนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มของพวกเราจึงได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต พบว่าสามารถนำมาทำเป็นกล่องใส่ของได้ ซึ่งจะเป็นรูปทรงต่างๆทางคณิตศาสตร์
กลุ่มเราได้ตั้งจุดประสงค์ว่า หนึ่ง จะทำกล่องใส่ของจากกระป๋องน้ำอัดลม สอง เพื่อศึกษาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมและปริมาตรของปริซึม
กลุ่มของเราคาดว่าหวังว่าโครงงานนี้จะช่วยให้ครูนักเรียนผู้ปกครอง มีของใช้สำหรับเก็บของให้เป็นระเบียบ โดยทำจากวัสดุเหลือใช้และกลุ่มเรามีความรู้เรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม และการหาปริมาตรของปริซึม
กลุ่มของพวกเราได้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ศึกษาการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และหาปริมาตรของปริซึม สอง จัดทำกล่องใส่กัด สอง จัดทำกล่องใส่ของจากกระป๋อง
ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง หาพื้นที่ของด้านต่างๆ ที่จะทำซึ่งกลุ่มของเราได้ตัดกระป๋องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีความกว้าง สิบสอง เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร กลุ่มเราจึงออกแบบกล่องให้มีขนาดของฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวด้านละ สิบ เซนติเมตร ด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว สิบสอง เซนติเมตร เพื่อประกอบเป็นกล่อง แล้วจะได้เป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีพื้นที่ฐาน หนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตร สูง สิบสอง เซนติเมตร จะได้ว่ามีปริมาตร หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ หนึ่งจุดสอง ลิตร
ขั้น ที่สองในการจัดทำกลุ่มของเราได้วางแผนจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตกลุ่มของเรานำ กระป๋องมาตัดเป็นแผ่น เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม จากนั้นนำไปทากาวแล้วติดลงบนฟิวเจอร์บอร์ด จากนั้น นำตุ๊ตูมาเจาะตาม จุดที่ mark ไว้ จากนั้นใช้ริบบิ้นลวด สอดตามรูจะได้ผลงานดังนี้
หลังจากที่จัดทำโครงงานพบว่ากลุ่มของพวกเรามีความรู้จากการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและการหาปริมาตรของปริซึมและได้กล่องใส่ของจากกระป๋องอีกทั้งยังเพิ่มความตระหนักในการเก็บของให้เป็นระเบียบ รู้จักขั้นตอนในการจัดทำและมีประสบการณ์ อีกทั้งยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ปัญหาและอุปสรรค ในขั้นตอนการใช้ตุ๊ตู่เจาะพบว่าบางรูมีความห่างกัน และบางรูก็ชิดกัน และอีกทั้งบางรูยังทำให้ชิ้นงานขาด เนื่องจากการเจาะมีความคลาดเคลื่อน เมื่อนำริบบิ้นลวดมาสอดตามรูทำให้การเว้นระยะไม่สวยงามและทำให้ชิ้นงานไม่แข็งแรง
ข้อเสนอแนะในการจัดทำครั้งต่อไป หรือผู้ที่สนใจนำแนวคิดของกลุ่มเราไปปรับใช้ ควรเผื่อระยะห่างมากขึ้น อีกทั้งยังทำให้เจาะง่ายขึ้น และยังไม่ให้ขาดทำยังไม่ให้ขาด และท่านที่สนใจนำแนวคิดของกลุ่มเราไปปรับใช้ในชิ้นงานต่างๆ ได้เช่น กระเป๋า แจกัน กล่องใส่ทิชชู่
ท่านคณะกรรมการมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ถ้าจะหาปริมาตรของชิ้นงานเราจะหาได้อย่างไรครับ
หาพื้นที่ของฐานค่ะ แล้วก็คูณด้วยความสูงและจะได้ปริมาตรของงานชิ้นนี้ค่ะ
อ่าถ้าหากมีคนอยากจะซื้อผลงานของพวกเราจะขายที่กี่บาทครับ
กลุ่มของพวกเรากำลังศึกษาหาราคาตามท้องตลาด และจะนำมาจำหน่ายในโอกาสหน้า
ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับฟังและให้ข้อเสนอแนะ กลุ่มของพวกเราจะนำไปปรับปรุงในครั้งต่อไป ในโอกาสนี้ กลุ่มของพวกเราขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดี
ขอบคุณและสวัสดี